สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหมอยา จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลบวกปลอมนะคะ หรือว่า false positive นะคะ จากการตรวจโควิดด้วยชุดตรวจตัวเองด้วยตัวเองนะคะ หรือที่เรียกว่า ATK นั่นเองนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วก็ติดตามคลิปนี้ต่อได้เลยค่ะ ค่ะ สาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดผลบวกปลอมนะคะ หรือว่า false positive นะคะ ก็เกิดได้หลายสาเหตุด้วยกันนะคะ เช่น 1 นะคะ ขั้นตอนการตรวจนะคะ บางขั้นตอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้ไม่ตรงตามที่เขาระบุเอาไว้นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดผลบวกปลอมได้นะคะ 2 ก็คือ ชุดตรวจที่เอามาใช้อะค่ะ ก็คือยังไม่ได้มาตรฐานหรือว่าไม่ได้รับการรับรองจากอย.นะคะ3นะคะ สาเหตุก็เกิดจากการที่อาจจะเกิดจากการที่เพื่อนๆเนี่ยตรวจชุดโควิดตรวจโควิดนะคะ ในพื้นที่หรือสถานที่ที่ไม่สะอาด เพียงพอและอาจจะมีการปนเปื้อนนะคะ ของสิ่งแปลกปลอมเข้ามาที่สิ่งตรวจนะคะ ก็ทำให้เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็อาจจะเป็นที่สิ่งที่ส่งตรวจนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ เช่น น้ำลายอย่างเงี้ยค่ะ มีการปนเปื้อนอย่างอื่นเข้าไปนะคะ ก็ทำให้เกิดผลตรวจที่ผิดพลาดได้นะคะ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยตรวจโควิดนะคะ ด้วยชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองหรือว่า ATK แล้วเกิดผลบวกเป็นผลตรวจเป็นบวกนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยคือแยกตัวออกมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็ติดต่อสถานพยาบาลนะคะ ใกล้ๆบ้านของเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาตรวจหาเชื้อซ้ำแล้วก็จะได้มีแนวทางในการรักษาขั้นตอนถัดไปนั่นเองนะคะ ก็ อ้อก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะมีสุขภาพที่ดีปลอดภัยจากทุกๆโรคเลยนะคะสำหรับข้อมูลนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ สภากาชาดไทยนะคะ ที่แชร์ข้อมูลดีๆให้กับพวกเราได้ทราบกันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหมอยาพารู้คลิปนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย